สวัสดีค่ะ ปู่กับหลานพากันไปเตรียมตัวที่ไปเที่ยวไสมื้อนี่
พาหลานไปเชียงรายมื้อนี้
หลานไปเที่ยวเชียงราย
ไปเล่นน้ำจากมืดก่อน วันครอบครัววันนี้วันครอบครัววันที่สิบสี่เมษา
เดี๋ยวเดี๋ยวอันลูกสาวหลานสิมาหับตาแอด
เที่ยวกับครอบ ครอบครัวเป็นผู้เป็นเง้ารอแสนชัย
<laughs> คนน้อยก็บ่กินนม
นี่พี่น้องเอ้ยท่านหลานมีหลานคนเดียวนี่ที่มีหลานอีกคนมาได้วุ้นี่กำลังปั่นอยู่ นี่
มีหลานอีกคนกับพี่แล้วเนี่ย ปะไดสิได้
อืม ปูเฒ่าไปแล้วปูเฒ่าไปแล้วบ่มีแห้งแล้วซ้ำ
อีกน้อยมันมีแห้งเลี้ยงให้ฮะ
ซ้ำปูแอดนี่บ่มีแห้งเลี้ยงแล้ว
ซัมมอนเถามันมีแห้งเลี้ยงแล้วนะ
อืมยังนี่ยังมีแห้งเลี้ยงนี่เนาะ
บ่สนแล้วนะ อีหยา
นี่นี่เตะท่า
ของแท้แท้วะ
เตะท่าเนาะ
ของแท้แท้วะ ของแท้แท้วะ
อ่ะ นี่ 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 ขอท่าเลย
พ่อกันที่เชียงรายนะคะ
อ่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปพ่อกัน เชียงรายจ้ะ เตรียมตัวไปเที่ยว ของที่ที่วะ ของที่ที่นะ ถึงแล้วจ้ะ จูโมงนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศดีอยู่จ้า
ได้จ้า
ไอจีนอนหลับ
จ้า
<laughs> ตื่นแล้วดี มาถึง
เดี๋ยวนะ เบิ่งเบิ่งสวัสดีค่ะก่อนมาถึงแล้วไอ้จี
ไอจี ไอจี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน
มาถึงแล้วค่ะ
ค่ะ
ไป
อ่า
ค่ะ
อ่ะ ไปถึงน้ำ น้ำ
อากาศดีอยู่จ้ะ จูโมงที่เชียงรายนะคะ
คนละลายแล้ว
นั่น ฝุ่นพี่เนยพี่เนยพี่น้ามาถึงก่อนแล้ว เห็นละ เห็นกันละ
มารู้กันหน่อย
อืม มาครับเอาน้องกะ เด็กน้อยเล่น เล่นน้ำ สามพ่อลูก <laughs> อ้าวรู้จักกันบ้านั่นรู้จักกันปะ รู้จักกันบ้านะรู้จักกันบ่
ไป
รู้จักกันบ่
สวย
ไป ไปหานางห่ม
อ๋อนี่กำนี่ อุ้ยอุ้มละ
ลุงฉีดหลาน
อืม
ไม่ใช่ไหม นี่ ถึงถึงไหมฟัง
ไปย่างเมืองถึงกะมีบรรยากาศเป็นตาบ่
ภาพบรรยากาศมันดี
บรรยากาศ อืม เดี๋ยวให้เด็กน้อยมาเล่นน้ำนี่ อืม มาครอบครัวใหญ่
ว่ามันต้องซื้อเขามาแล้วแต่สิเล่นบ่เล่น แล้วแต่สิคนทาน ง่ายๆคือสามสิบบาทละเก้าบาทนะ
บัตรเข้าห้าสิบบาท จีจ้า จีจ้าทักทายหน่อยค่ะ ล้อล้อกับข้าวล้อกับข้าวล้อส้มตำสั่งข้าวผัดสั่งส้มตำจ้ะ กินห้องท้องไปก่อนเดี๋ยวสิไปต่อเที่ยวต่อที่อย่างก็นาวาแลนด์จ้ะ เอ่ออันนี้จุดจุดนัดพบ จุดนัดพบ ของไอจีกับพี่น้ำ บรรยากาศ จูโมง ต้มยำปลาคังจ้ะ ตำแตง ข้าวผัดกุ้งจ้ะ คนที่หิวที่สุดก็คือตาเวท
บักป้อมเนี่ย
อันนี้ยำปลากรอบยำมะม่วงค่ะ
เบสไปน้ำหาพี่โตอ่ะ ไม่มักเสียใจว่าเพื่อนไปอยู่กับลูกกรุงเทพ
ทอดปลาทอด ปลาสามรส
ต้องมาได้เลยมันอ้าวมันนงเย้าเลยมันว่า ไปน้ำหานงเย้าน้ำมาขันแก้ว ที่บ้าน
ไอจีกินข้าวผัดจ้ะกินข้าวดีๆมาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน กินข้าวแล้วสิได้ไปเล่นน้ำ น้องคนน้อยก็กินข้าวเป็น กินข้าวผัด มึงดูนั่งปั่นคนใหญ่กินข้าว ขวบเก้าเดือนเด้อจ้า <laughs> มาจ้ายำมะม่วงปลากรอบ กันสองคนซอยกันเขาก็ซอยละ นะช่วยกันก่อน ป้าจะบีบหลาน มา เจ้ากินข้าวนักนะ เจ้าแกงไก่ใส่น้ำไม่ส้ม ซัดเอาจนอิ่มเป่งแล้วค่อยมา แซ่บนะ แซ่บเบิ่งเอาเด้อจ้าพี่น้องข้าวผัดจานใหญ่ อืม
ไปไปกับการพยายามไงไปตีเกียงใส่ตีไฟแดงอยู่เลยไง ไปเว้ยผมไปตัดมาไปเปลี่ยน
ไอจีแท้ไปเล่นน้ำปูเพิ่นละ คนเริ่มมาแล้วจ้ะ คนเริ่มมาแล้วมายายแววก็กินข้าวอิ่มแล้วจะสิไป ต่อจ้ะ มาน้ำหาไอจีกันอยู่ทางไหนน้อน้องไอจี นำหาคนน้อยกันจ้า กินข้าวผัดลายเติบ เมื่อเช้าเพิ่นมากินข้าว เอ๊ะคนน้อยอยู่พี่เด้ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ไอจีจ้า ว่าเพิ่นมาแอบเบิ่งผู้บ่าวเล่นน้ำเด้นี่ จ้าอี มาแอบเบิ่งผู้บ่าวเล่นน้ำเตะ อือ
เบาดิ ไปเล่นน้ำเล่นบ่ เล่นน้ำ มาเล่น
จีจ้ายิ้มหน่อยค่ะ
นี่ค่ะนี่ไหนบนห้อง
ยิ้มหน่อยค่ะ <laughs> บรรยากาศดีจ้ะน้ำตกเปิดละ อาหารประทานได้เปิด เด็กน้อยเล่นกัน ช่วงนี้สงกรานต์จ้ะยายแววจะพาเด็กน้อยมาเที่ยวเพราะว่า วันหยุดหยุดถึงวันที่สิบเจ็ด เขาหยุดกันแต่วันที่สิบสอง เจ้ามอดได้หยุด วันที่สิบสาม สิบสามถึงสิบเจ็ด พากันหยุด อากาศเริ่มเย็นละ คนก็เริ่มมา ช่วงบ่าย น้องไอจีก็กินข้าวอิ่มแล้วจ้า อ่ะ ลาคลิปให้ย่านะลูก อ่ะคลิปนี้ คลิปนี้ยายแววขอลาสำนีกันเด้อจ้า
ค่ะบ๊ายบายนะค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องยายแวว channel เด้อค่ะ
ไลค์กดแชร์จีหน่อยนะคะเอาเมืองเมืองกล้องลูก
ไอจีจ๋า สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
อ่าบ๊ายบาย
ย <laughs>
บ๊ายบาย